ครับ ผมนายวีระบาลีครับ ผมมีอาการดวงตาฝ้าฟางมาเป็นเวลา สิบ ปีครับ เป็นเวลา สิบ ปีมาสองกล่อง กล่องแรกอ่ะก็พอเริ่มจะดีขึ้นพอกล่องสองจุดดำๆที่วิ่งลอยอ่ะหายไป และก็ทำให้ดวงตาผมชัดเจนขึ้น และผมมาเจออาหารเสริมของ เอร่าลูทีน ซึ่งเป็นอาหารเสริมที่ดีครับ เพราะว่าผมลองกินมาแล้ว ผมลองกินมาแล้วนะครับ ลองกินมาแล้วประมาณสองกล่อง อันนี้จอประสาทตาเสื่อม และต้อเนื้อ ต้อหินที่เกิดขึ้นจากดวงตาผม แต่อาการของผมก็คือมีวุ้นในดวงตาทำให้ตาผมฝ้าฟาง แล้วก็ทำให้ดวงตาผมอะมีจุดดำๆวิ่งลอยตามดวงตาเวลาผมมองไปทางไหน พอผมมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นอาหารเสริม พอทานแล้วสองกล่อง กล่องแรกอ่ะก็พอเริ่มจะดีขึ้น พอกล่องสองจุดดำๆที่วิ่งลอยอ่ะหายไป และก็ทำให้ดวงตาผมชัดเจนขึ้น ผมจึงอยากบอกกับพี่น้องประชาชนว่าครับ เอร่าลูทีนเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ควรน่ารับประทานเพื่อทนุถนอมดวงตาของเราครับ ขอบคุณมากครับ